สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ย่างเข้าสู่เดือนสิบแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่ค่ะ มีฝนตกทุกวันเลยนะคะ สามสี่ วันมานี้ก็จะมีปัญหาเรื่องฝนตก แต่ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ พ่อบ้านได้เก็บเกี่ยวงาเอามาตากไว้ประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะคะ ยังไม่แห้งเลยค่ะ ใช้ผ้ายางคลุมไว้ตลอดนะคะ ป้องกันฝนตกนะคะ ป้องกันฝนไม่ให้ เมล็ดงาเราเปียกนะคะ ถ้าเปียกนี้มันก็จะทำให้มันเน่า เน่าเสียง่ายค่ะ ก็เลยต้องคลุมด้วยผ้ายางนะคะ งานี้ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เป็น งาที่มีอายุสั้นนะคะ รอบแรกเราเก็บเกี่ยวไปแล้วตั้งแต่เดือนแปดค่ะ หลังจากนั้นเมล็ดงาที่มันตกลงไปในสวนนะคะ มันก็เกิดงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่เดือนสิบ เพียง ผ่านไปแค่สองเดือนนะคะ ก็ได้เก็บเกี่ยวอีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ เป็นการกระเทาะเมล็ดรอบสองของ งาขาวนะคะ ประสบการณ์ปีแรกในการปลูกงาขาวนะคะ ก็ได้เก็บเกี่ยวถึงสองรอบนะคะ ในหนึ่งปีค่ะ เป็น งาขาวในเกาหลีเนี่ยจะมี ราคาที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ หกกิโลนี้เขาขายยี่สิบหมื่นค่ะ ยี่สิบมานอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ห้าพันนะคะ ก็แพงกว่างาดำหลายเท่าเลยค่ะ หลังจากกระเทาะเสร็จแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ จะกระเทาะอีกรอบใหม่ ในวันที่ แดดจ้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพาเพื่อนมาเก็บเกี่ยวงาดำนะคะ งาดำในที่นี้คือถึนแก่นั่นเองนะคะ เป็นงาที่ทานใบก็ได้ แล้วก็เอาเมล็ดมาสกัดเป็นน้ำมันค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ ทุ่งนานี้จะเหลืองอลามไปด้วย ข้าวค่ะ ในส่วนของเราต้นนี้ก็ มีต้นมะเขือพันธุ์ล็อบบี้อยู่ต้นเดียวค่ะ เพิ่งออกผลนะคะ ออกผลช้ามากเลยค่ะ วันนี้เราก็มาช่วยๆกันนะคะ พ่อบ้านก็จะเป็นคนเกี่ยว ส่วนแม่จินฮีก็จะมามัดนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับในการเก็บเกี่ยวงาด้วยนะคะ ให้เราสังเกตดูใบของงาค่ะ ถ้าเป็นสีเหลือง แต่ดอกเขายังเขียวอยู่ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเก็บเกี่ยวในช่วง ดอกเขาเป็นสีน้ำตาล ก็จะทำให้เมล็ดเขาร่วงลงดิน หมดนะคะ ในขณะที่เราเก็บเกี่ยวมันจะได้ผลผลิตน้อยลงค่ะ ก็ไม่สมควรที่จะ เก็บตอนขณะที่เขาแก่จัดนะคะ ประเทศเกาหลีนั้นเป็นประเทศที่ใช้งาในการประกอบอาหาร ขาดไม่ได้เลยนะคะในครัวเรือนค่ะ พวกเราก็เลยจำเป็นจะต้องปลูกงาไว้ทานเองนะคะ แล้วก็เอางาเมล็ดงาไปสกัดเป็นน้ำมันใช้ในครัวเรือนค่ะ แล้วก็วันนี้หลังจากทำงานเสร็จแล้วนะคะ แม่จินฮีก็จะมาเก็บเอาถั่วและไปต้มลองดูนะคะ มีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าต้มแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็เลยจะลองต้ม ทานดูนะคะ เป็นถั่วและค่ะ ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกในการทานนะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะปลูกไว้ทำเทนจังค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศในการทำงานมาฝากเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ